เดอะคลิปเด็ดวันนี้ของเราเริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ในบ้านเลยค่ะคุณผู้ชมใครจะไปคาดคิดว่าสิ่งปลูกสร้างที่เราอยู่มาเป็นสิบปีวันดีคืนดีหลังคาถล่มแล้วจังหวะนั้นลูกสาวกับเพื่อนลูกสาวอยู่หน้าบ้านพอดีเลยค่ะ มันล้มลงมาคือตึ้งลงมาเลยแล้วตรงบริเวณหน้าบ้านน่ะคุณมีเพื่อนลูกสาวอยู่ด้วยนะคะคือในภาพจะเห็นว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอุ้ยเนี่ยน้องดีดตัวออกมาคนนี้คือลูกสาวเจ้าของบ้านและบ้านหลังนี้เป็นของอดีตท่านผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครด้วยค่ะคุณจีรพัฒน์แสงจันทร์นะคะโดยภรรยาคุณยอแสงทรัพย์รื่นรมเนี่ยทั้งคู่อยู่ที่บ้านนี้มาบอกว่าอยู่มาเป็นสิบปีแล้วเป็นเป็นบ้านทาวน์โฮมสามชั้นในพื้นที่หมู่สองตำบลคลองเกลืออำเภอปากเกร็ดของจังหวัดนนทบุรีค่ะคือหลังคาที่มีการต่อเติมเอาไว้ตรงบริเวณด้านหน้าเอาไว้บังแดดบังฝนเวลาจอดรถอ่ะคุณผู้ชมถล่มลงมาทั้งหมดมีรถเก๋งอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะมีเล็กซัสสีขาวอยู่คันหนึ่งยับทั้งคันเลยค่ะแล้วเพื่อนลูกสาวที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าน้องเกรซอายุสิบแปดปีนะคะนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วอาการน้องปลอดภัยค่ะโดยบ้านหลังนี้ที่อยู่เนี่ยคุณผู้ชมส่วนที่ต่อเติมออกมาลูกสาวกับเพื่อนกำลังจะเดินออกจากบ้านตามภาพที่เราเห็นก็คือลูกสาวบ้านนี้เดินพ้นออกมาแล้วแต่เพื่อนน่ะยังคงอยู่ภายใต้หลังคาไงคะแล้วมันเป็นจังหวะที่พัดถล่มลงมาพอดีเลยเสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวน้องตะโกนให้ช่วยนะคะเพราะว่าถูกซากที่มันถล่มลงมาเนี่ยทับตัวอยู่ชาวบ้านย่านนั้นที่เห็นเหตุการณ์ต้องรีบมาช่วยกันดึงตัวแล้วก็นำน้องส่งโรงพยาบาลค่ะทีนี้ยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรฝนตกไหมลมพัดไหมไม่มีนะถ้าดูจากช่วงสภาพอากาศดูแดดเนี่ยยังเปรี้ยงอยู่เลยคุณผู้ชมก็เลยคาดการณ์ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันถูกต่อเติมมานานเป็นสิบปีแล้วอ่ะมันอาจจะเก่ามันอาจจะผุแล้วมันก็เป็นจังหวะที่น้องเขาเดินออกมาแล้วมันก็ถล่มลงมาพอดีกันค่ะ
ประเทศไทยทางม้าลายต้องให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่าไม่ใช่พิกัดศักดิ์สิทธิ์ฮะดังนั้นที่คิดว่าจะข้ามและสบายๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่บ้านเราประเทศไทยอาจจะมีเจ็บอาจจะมีตายได้ทั้งคนข้ามและทั้งคนขี่ผ่านฮะ ความไปแล้วอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเชิญเคารพธงชาติก่อนแล้วกลับมาตามเรื่องนี้ต่อครับ เป็นวินาทีที่สุดสยองขวัญอีกครั้งหนึ่งบนทางม้าลายบ้านเราประเทศไทยครับคือคนที่เขาอยู่ซ้ายมือเนี่ยเขาเข็นรถเข็นนะคล้ายๆรถเข็นผักอะแล้วข้างหลังมีกระเป๋า
โอ้ย
แต่ปรากฏว่าด้วยความยาวของกระเป๋าและมอเตอร์ไซค์ไม่แผ่วเลยชนตู้มเลยครับคนที่เขาเข็นรถเขาก็ร่วงไปแต่ตัวมอเตอร์ไซค์เองก็ร่วงตามเช่นเดียวกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนพระรามสี่เมื่อห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาคอมเมนต์มาเป็นห่าฝนเลยเคราะห์ดีมากงานนี้ที่คนข้ามถนนไม่โดนชนถ้าโดนชนรับรองว่าเจ็บแน่บางท่านเลยบอกว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะซื้อสดมาเพราะไม่มีผ่อนเลยมาแบบเต็มๆจริงๆบางท่านก็เลยบอกว่าใจร้อนคงต้องนอนพื้นครับโดยปกติแล้วพิกัดทางม้าลายไม่ใช่พิกัดศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นคนจะขี่เร็วมากนะ
โอ้ ค่ะอืม
ดูรถมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะเป็นคันนี้คันแรกนู้นไปเนี่ยมันก็เฉี่ยวเกือบจะชนเหมือนกันแต่ว่าคันนี้ชนไปเต็มๆพระรามสี่ฮะ
ค่ะ